ดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปนะคะ ตากำลังจะโหลดคลิป ถ่ายร้านแล้วกำลังจะโหลดคลิป
ก็ ไข่ใน เอฟ ซี เขาก็แจ้งความประสงค์มาแล้วว่า
<laughs>
เอาข้าวบ้านลุงสามแผง
ยิ้มไปด้วยโพสไปด้วย
เอาให้นัดเตี๋ยวเป็ดสามแผง แล้วให้ผมสามแผงส่วนผลไม้ก็เสสังให้ ให้แผงนึง
ค่าลำวันนี้ลุงจิมจัดเต็มคนละพันป่ะ
คนระบุมาแล้วครับ
จัดเต็มคนละพันเลยนะคะ ยิ้มมากยิ้มหน้าบานคนละ
คนละพันหรือคนละ
เป็นป้าหน่อยนะครับ
พัน
จริงหรือจริงๆอ่ะ
คนละพันจริง
คนละพันครับ
เออ
ผมยังขนลุกเลยเนี่ยผมยัง ผมจะแอบไปจ่ายสองร้อยผมก็
ตาชาญยังอิจฉาเลยๆตาชาญยังอิจฉาหลานลำเลย
ตา ตาถ้าผมแอบไปจ่ายสองร้อยเขารู้คราวหลังก็ไม่ได้อีกแล้วเนาะ เอ้ย
ตาชานก็อยากจะรำบ้างเนาะตาเนาะ
ตายังทายบอกว่าตาบอกว่าเท่าไหร่นะห้าร้อยตา
ที่ ที่พี่จิมไม่เลือกหาคนหล่อในหมู่บ้านกกอกนี่เหรอ
ไม่ ไม่ปกติมันจะเป็นของไทยบ้านนอกครับ แต่ว่าไทยบ้านนอกก็ไม่อยู่แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นของเสือ
อืม อืมเสือก็ไม่อยู่
แต่เสือก็ไม่อยู่ ไม่งั้นก็โอ้
ก็เป็นของแมวไป
ใช่
เสือไม่อยู่กับแมวก็ลำไป
แมวก็ล่าเริง
<laughs> เอามีย่าหนิงกำลังใส่ชุดแล้วย่าหนิงกำลังจะมาลำ
นี่คือคนลำอ่ะ
เอาตาไปแล้วตาไปโหลดคลิปแล้วค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่ามีใคร
ย่าหนิงลำกับใครคะรอบต่อไป
ป้าหน่อยร่ำรวยร่ำรวยนะ
เอาไปไปเอาลืมบอกตา
รอบไต่ปอ
ผมทำตามป้าหน่อยนะ
เอาลุงจิ้มลุงจิ้มลองไปชิมกลอยของแม่ดาดูหน่อยสิ
กลอยเหรอ
นึ่งสุกสุกแล้ว
กลอย น้องกลอยค่ะไปชิมหน่อย
น้องกลอยเหรอ เดี๋ยวถ้าเราไปอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาก็บอกว่าผู้เฒ่าคุยกันอีกแล้วบางคนเขาจอดเพชรคลิปอยู่น่ะ ผู้เฒ่าคุยกันคนเบิงสิเป็นหมื่นแล้ว ขอบคุณครับน้องนาวาที่อุดหนุนลอตเตอรี่นะครับฝากมาให้ลุงจิมมี่นะครับสองใบนะครับขอบคุณครับ
พี่เฟื่องไปกินกอยนึ่งไป
คนเดียวกันหรือเปล่าเนาะ นี่ครูเรื่องจริง <laughs> น้ำมนต์เรื่องจริง ไปดูไปดูกรอย
มะพร้าวเน่าก่อน มะพร้าวที่เปรี้ยวปอกมันเน่าก่อนแล้ว ข้างในเน่านะลูกเนาะ น้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวครับผมอีแม่บายูหลายย่าอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
หัวเผือกหัวมันหัวกลอยธรรมชาตินะคะลุง
ครับผม เป็นแม่เฟื่องอ้าว
เมื่อเช้ารำหลังงับมือแม่นั่นนั่น
ค่ะเราไม่ต้องปลูกค่ะมีธรรมชาติปลูกไว้ให้แล้ว
เปรี้ยวเกเรใหญ่เลยนะ เมื่อเช้าพี่รำอยู่อย่างเงี้ย
ซนซนเออ
เอออยู่อย่างเงี้ยมันงับมือพี่เลยอ่ะ
เมื่อกี้นี่ผมรำผมว่า
มันดื้อมากเลยเมื่อเช้านี่
สู้อาจารย์ไม่ได้แล้วว่าจะรำผิดแล้วนะ
ใช่ แล้วก็แทรกพี่เห็นไหมพี่ก็ทำไม่ได้เมื่อเช้าอ่ะ
อืม แทรกจะลำไม่ได้เล่น
แต่เสียดายขาดมะพร้าวค่ะ
นี่นะคะกลอยนะคะนี่
อ๋ออ๋อ
กลอย
ค่ะ
ไม่ใช่กลอยใจเนาะ
น้องกรอย
ไม่ใช่กลอยใจค่ะน้องกลอยนะคะ
น้องกลอย เอฟ ซี เคยเคยทานไหมครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
นี่นะคะกลอยนะคะ
ขอให้ป้าหน่อยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ่ามันเมากับน้อง
ป้าหน่อยนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะ
ไม่เมาค่ะไม่เมา
ป้าหน่อยนี้
ใครใครไปขุดมา
ป้าหน่อยนี้
ค่ะ
ซื้อทีพีสกิน สามกล่อง สามกล่องแล้วก็ซื้อไข่อีก เก้าแผง
อืม
อืม แล้วก็ให้ค่าแรงคนละพัน
โอ้ ดีมากๆเลย
ผมว่าผมว่าผมจะอุบอิบไว้สักสองร้อย
แต่อุบอิบไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเพิ่นระบุมาแล้ว
อืม
ลุงจิมมี่ขายขาย เสียชัดนะคนเดียวกันครับพี่น้องกันกับเสียชัดนะครับ เสียชัดสายเปย์นะพี่น้องกันครับ
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
เสียชัด
เขากำลังยอดฮิตได้ตอนนี้น่ะ
ใช่มาแรง
มาแรงนะครับแซงลุงพลเลยนะครับ ตอนนี้ครับ
นะคะ
ยอดวิวหลักโอ้หลักแสนหลักล้านแล้วครับ ลงปั๊บเนี่ยคนดูเป็นแสนเป็นล้าน แซ่บครับลุงจิมมี่กลอย
แซ่บค่ะแซ่บเลย
โอ้
แกนะเปรี้ยวอ่ะ
ใครล่ะจะกินก่อน
อร่อยลุงจิ้มอร่อยมากเลย
ฮะกินแล้วบ่
ลูกกินแล้วนี่
โรงพยาบาลอยู่ไกลอยู่บ่
บ่ต้องย่านค่ะบ่ต้องย่าน
ฮะ
เจ้านี้รับประกันค่ะไม่เมาไม่เบื่อไม่เมา
เจ้าค่อยเมาเดี๋ยวค่อยเมา
ฮะ
ค่อยกินก่อน
คนนึ่งกินก่อนแล้วค่ะกินจนอิ่มแล้วค่ะ
เสียเสียชัดสายเปย์ลุงจิมมี่สายบุญบ่แม่สายเปย์คือกันนั่นแหละโอนไว้ โอนไว้แต่ในบัญชีเนี่ยไม่เหลือแล้วครับ
โอนหมด
โอนหมดแล้วครับ ตอนนี้ลุงจิมมี่เหลืออยู่ที่
เปรี้ยวมันดื้อ
ห้าสิบ
มันซนซน
อ่า
เป็นไรไม่รู้มันซนมากเลยช่วงนี้
งับคนไอ้ตุ้มติ้งติ้งพี่
ตุ้งติ้งไง
อืม
เดี๋ยว
งับมือ
ทำไมหนูซนอย่างนี้ลูกหึเปรี้ยวซนมากเลยนะครับ
บอกดื้อนะ
ดื้อมากเลยตอนนี้ เปรี้ยวเนี่ย
เริ่มอ้วนแล้วนะ
จ้ะ เริ่มซนแล้วนะลูกนะ
เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดไลค์
อือฮึ
ย่าหนิง ย่าหนิงรำแต่งตัวแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ แล้วก็ช่องของแม่นมเปรี้ยวครับ
แล้ว
ช่องกกอกสเตชันครับนมเปรี้ยวสนมากเลยนะครับ ตอนนี้ สนจริงๆนมเปรี้ยวนี่ไม่อยู่เป็นสุขเลยเดี๋ยวแม่เก็บของก่อนนะ อ่ะโอเคนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ เก็บข้าวของก่อนนมเปรี้ยวจะซนค่ะ